สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเจดา Gobblet Gobblers นะคะก็เด็กจิ๋วไปถามคนขายมาแล้วนะคะอันนี้ซื้อจากเมกาบองบุรพานะคะ ก็อันนี้เด็กจิ๋วไปถามคนขายมาแล้วนะคะมันก็คือ OX นั่นแหละค่ะแต่ความสนุกอยู่ที่ว่าถ้าอันไหนตัวเล็กอ่ะแล้วเราเอาแล้วเรามีตัวใหญ่เราสามารถเอาตัวใหญ่เนี่ยไปครอบตัวเล็กก็ได้
ให้หนูเริ่มก่อนเลยได้เลยค่ะ
เอาวางไว้ตรงกลางให้เด็กจิ๋วเริ่มก่อนเหรอคะ
ค่ะ
เอาตัวใหญ่เลย
ทำไมถึงเอาตัวใหญ่คะ
เพราะว่าปัจจะได้ครอบไม่ได้ไง
เออฉลาดมากไปนึกว่าหนูจะเอาตัวเล็กก่อน <laughs> ฉลาดมากลูก
Smart
ฮะ ไปชม
หนูชมป้า smart
แม่นี่ก่อนเลยแต่ อืม
หมด ว่าเราดันเล่นเอาตัวใหญ่ก่อนเนี่ยค่ะแล้วมัน
เออก็ไม่
เลยครอบไม่ได้
ก็เอาตัวใหญ่ก่อนก็ไม่มีตัวไปครอบคนอื่นเลย
เอองั้นเราลองลองเริ่มจากเอาตัวเล็กก่อนนะคะ
แล้วแต่เลยตามแล้วแต่ฟรีสไตล์ใครจะเล่นไงก็ได้ ตายเริ่มก่อนนะ แต่แต่
ตลกอะ
แต่แต่
เอ๊ะ
แต่แต่
ทะเล
เฮ้ย คิดดูดีๆนะคิดดู เฮ้ย
อะไรคะ
ป้าแพ้หนูแล้วอ่ะ
เฮ้ยอะไรคะ เฮ้ย Oh my god
เอ้ ย เด็กจิ๋วชนะ
แล้วทำไมป๊าไม่เลือกวางตรงนี้คะ
เออวางนี้หนูวางนี้นี่
เออจริงเออ
แล้วหนูวางแผนมาอย่างแยบยล หรือไม่ก็ฟุก
อยู่เริ่มก่อนไหมคะ
อืม
มาครอบฉันเลย เจ๊เจอ เพราะถ้าเกิดว่าป๊าเอาตัวใหญ่มาครอบหนูป๊าจะชนะ
เออเฮ้ยฉลาดนะ
นานานา
ฉลาดไม่ใช่น้อยอ่ะ
อ้าวคุณกินฉันไม่ได้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เสียใจด้วยจิ๋วได้แน่ ตามได้แล้ว
อ๋อแต่ มเดม
หนึ่งเท่า
ไว้ใช้ยามจำเป็นนะคะ
อืม
มาดี
<laughs>
เดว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 
อืม เสร็จแล้วจิ๋ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
กุ๊กไก่ไก่กุ๊กไก่ไก่กุ๊กไก่ไก่กุ๊กปลา ปลาเป็นผู้ชนะค่ะ ลาไปก่อนอย่าลืมฝากให้กดไลค์กดแชร์ เดม เดมอ่าไม่ได้